อรุณสวัสดิ์นะคะ ตอนนี้โบก็ตื่น ตีสี่นะ ตอนนี้ตีห้าแล้วนะคะ โบก็จะไป ขึ้นแท็กซี่นะคะ เพื่อที่จะไปสนามบินกันนะ นี่ก็บรรยากาศเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ นั่งแท็กซี่ไปสนามบินกันนะคะ เราจะได้กลับกันแล้วนะคะ นี่ โรงแรมที่เราไปพักมาอยู่ตรงนู้นนะคะ ตลาดอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็มารออยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ ตอนนี้นะ คือใครจะนั่งรถ อ่าเขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะ มินิแวนสองแถวอ่ะ ก็สามารถ อ่า มานั่งตรงขึ้นตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยที่โบนั่งเนี่ย โบเห็น เอ่อเขา ขึ้นกันนะตรงเนี้ย Good morning.
Lovely morning.
I'm sorry.
No problem. He says safety, you know. It's okay, yeah.
Yeah, yeah. I am sorry.
No problem, sister.
Thank you. ตอนนี้มาถึงสนามบิน แต่เขาไม่ขับเข้าไปส่งให้เราข้างใน เพราะว่าเขาต้องจ่ายค่าตั๋วอีกสี่สิบนะคะ โบก็ต้องเข้าไปเองนะ โบต้องเดินเข้าไปเองนะคะ ก็ เดี๋ยวเข้าไปกัน สนามบินนะคะ ตอนนี้ถึงแล้ว เดินต่อ <laughs> แท็กซี่ไม่เข้าไปให้ โบถามลุงตำรวจข้างหน้านะเขาบอกว่าโดนหลอกทิ้ง ให้ให้เดินมาเองแล้วแหละ ไม่ใช่นะไม่มีการเก็บเงินนะคะ ไม่มีการเก็บเงินสี่สิบ อะไรอย่างที่แท็กซี่มันบอกเลย แท็กซี่แม่งโกหกมาก เซ็ง <laughs> ไม่เป็นไรเดินไม่ไกลนะคะ แป๊บเดียว เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ เข้าทางไหนอะ โอเค ตอนนี้โบก็นั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ มีอะไรบ้างข้างหลัง ก็มีตู้เอทีเอ็ม <laughs> เขายังไม่ให้เราเข้าไปนะคะ ก็ ตอนนี้มันหกโมงเช้า แล้วเที่ยวบินเรามันเอ่อ แปดโมงสิบห้านาทีนะคะ นะ แปดโมงสิบห้านาที เรามาถึงเร็วไปนะคะ เขายังไม่ให้เข้าไปอ่ะ เขาให้โบมานั่งรอกัน ตรงนี้ก่อน ก็ ไม่รู้ว่าจะให้เข้ากี่โมงก็ไม่รู้นะคะ <laughs> อุตส่าห์มาเร็ว นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็มีแอร์เย็นอยู่นะ ไม่ร้อนนะคะ นั่งสบายอยู่ <laughs> ยังไงเข้าไปก็ต้องนั่งรอเหมือนกันนะคะ ไม่แตกต่างกันเนาะ โบไปซื้อมาม่ามานะคะ นั่งรอ แปดโมงสิบห้ากินมาม่ารอนะคะ ร้อยหนึ่ง ร้อยอียิปต์พาว น้ำห้าสิบหมดไปร้อยห้าสิบนะคะเนี่ย นะ วันนี้จ่ายรัวๆนะคะ แท็กซี่ ส่งไม่ถึงที่ร้อยห้าสิบแล้วก็มาม่าที่แสนแพงในสนามบินลักซอร์ กับน้ำนะคะ รวมเป็นวันนี้สามร้อยแล้วนะ สามร้อยแล้วนะที่จ่ายไป เรากำลังจะขึ้นเครื่องนะคะ ไปไคโร รอขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้โบก็มาถึงสนามบินไคโรแล้วนะคะ ก็เรียก Uber นะคะ ให้เขามารับ เดี๋ยวโบยังไม่รู้ว่าจะต้องไปเจอเขาตรงไหนนะ เขาบอกจุดรับเราอยู่ตรงร้านกาแฟเดี๋ยวเขามา ไป ฮัลโหล ตอนนี้สิบโมงกว่านะคะ ประมาณสิบโมงสิบนาที
تعالى طول هنا عجل عشان الباب، طول هنا عجل عشان الباب. ماشي ماشي، روح روح.
รอตังทอนอยู่นะ Thank you so much. ไม่รู้เขาจะให้เราเช็คอินหรือเปล่าสิบโมง Atlas นี่นะคะ Atlas International Hotel โรงแรมที่เรามาพัก เข้าไปได้เลยไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะเช็คอินได้หรือเปล่าเรามาดู อันนี้ single room.
It's good.
Yes, single room. โอเค
Single room. Uh,
เดี๋ยวเราไปดูห้องใหญ่กันนะคะ เขาพาเราดูสองห้องเนาะ ห้อง single room แล้วก็ เขาอัปเกรดให้โบฟรีนะคะ เป็นห้องใหญ่ ว้าว โอ้ อ๋อมีหน้าต่าง โอ้ <laughs> โอเค อืม เขาอัปเกรดห้องให้เราฟรีนะคะ โอเค เดี๋ยวโบจะไปตลาด Khan el-Khalili เราเรียกเขาสั้นๆดีกว่าเนาะ ตลาดข่านนะคะ ตอนนี้ประมาณสิบโมงครึ่ง เที่ยวเสร็จอะไรเสร็จแถวนั้นนะคะ โบก็จะไป เออสุเหร่ามัสยิดที่เขาว่าสวยที่สุด สวยที่สุดหรือเปล่า โบอาจจะพูดไปเองนะ เออมัสยิดเอ่อมูฮัมหมัดอาลีนะคะ ก็จากตลาดข่านไปมัสยิดมูฮัมหมัดอาลีเนี่ย โบจะนั่งแท็กซี่ไปนะคะ แล้วก็ขากลับเนี่ยก็นั่งแท็กซี่กลับมาโรงแรมแล้วเราก็จะพักยาวๆอยู่ที่โรงแรมก่อนจะคืนนี้สองทุ่มนะคะ ไปสนามบินกันเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันที่ตลาด Khan el-Khalili ค่ะ เดี๋ยวรถกำลังมารับนะคะ รถสกูตเตอร์นะ เป็นมอไซค์เดี๋ยวเราดูว่าพี่เขาจะมารับมอไซค์แบบไหนนะคะ Khan el-Khalili โอเค มาแล้วนะคะ โอ้ย ไม่ต้องใส่หมวกด้วยนะคะ โอ้ เมื่อกี้ก็นั่งมอไซค์นะคะ มาลงตลาดข่านนะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเปิดกันเนาะ ตอนนี้มันสิบโมงกว่าๆนะคะ มันยังเช้าอยู่มั้ง ตลาดเขายังไม่ค่อยเปิด เราก็มาแต่เช้าเลยนะคะ กระโปรงน่ารัก เกงขาบาน เกงขาบานก็สวย เหมือนจะเป็นร้านขายส่งเสื้อผ้าเลยนะคะ มีแต่เสื้อผ้าขายทั้งนั้นเลย ตลาดแถวนี้ อันนี้คืออะไร เหมือนประตูน้ำ อารมณ์ประมาณนั้น ประตูน้ำบ้านเรา
على اي تيشيرت تيشيرت مو صلاح رونالدو ميسي.
صلى على رسول الله. خد لك خمس مكنات ب عشرين يا بيه.
صب على الدور بس وبان على الدور.
يلا اللي عايز الخمس مكنات ب عشرين يا باشا. يلا يا باشا اللي عايز المكنه هنا بيه.
اي حاجة تخيلها عندنا بس ما عدا
เรามาถูกที่หรือเปล่านะตลาดข่าน เหมือนจะเป็นแถวนี้ขายส่งเสื้อผ้านะคะ
طب يا فراوله.
มันก็คือประตูน้ำบ้านเรานี่เองนี่แหละ นะท่าทางใช่แล้ว เสื้อในชุดชั้นในก็มีขายนะคะ มีเสื้อผ้าร้านเนี่ยที่โบอยากได้อะเขาขายเท่าไหร่ สวยดี มีหลายสีด้วย How much for one?
This six hundred pound.
One hundred.
Six hundred pound.
Six hundred pound. Okay.
This cotton.
Huh?
Cotton. Cotton. Cotton.
Cotton.
Cotton. Yes.
อ๋อ You can make three hundred?
What?
Three hundred?
Three hundred. This?
No?
Uh, why?
Uh, discount three hundred?
Discount?
Okay.
Do, do you want discount?
Discount, yeah.
No.
No. Okay, thank you. อ๋อเขาขายชุดละหกร้อยนะคะ ต่อเขาสามร้อย
يا
ต่อเขาสามร้อยไม่ได้ แต่ก็สวยดีนะ เนี่ยชุดที่เราซื้อที่ลักซอร์ มีหลายสีเลย ขอเข้าไปดูก่อนนะนะ How much is this?
Uh, three hundred fifty.
How much you can make discount? How
After discount, this uh, Egyptian cotton, good material.
can make two hundred? Two hundred.
No, no. Last.
The same inside, the same price?
Where is?
Uh, the over there.
لا seven hundred fifty.
Oh, over there seven hundred fifty. โอเค ข้างในแพงกว่านะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าแบบนี้จะถูกกว่า ตัวมาซื้อถุงเท้านะคะ ถุงเท้าหมด ร้อยสิบบาท ประมาณร้อยสิบบาท แล้วก็อย่างถูกก็มีนะคะ อย่างถูกนี้แปดสิบบาทนะ อันนี้มีสองเอ่อสองคู่นะคะ สองสี อย่างที่โบซื้อมันดีหน่อย ดีขึ้นมาหน่อยนึง โอเค discount โอ้ thank you เอ่อเขาลดให้เหลือร้อยหนึ่งค่ะ อันนี้เมื่อกี้เราเดินเข้าไปตรงนั้นเขาจะขายเสื้อผ้านะคะ เราก็จะออกมาทางนี้ ทางนี้ ตรงไป แล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ How much you sell?
Uh, two hundred.
Two hundred. อ๋อ one hundred.
No, two hundred.
<laughs>
Listen, come on. Come on.
One hundred.
one eighty.
เขาไม่ค่อยลดให้นะของอ่ะ ถ้าเราเดินหนีเขาก็ไม่ตามนะคะ โบบอกร้อยหนึ่ง โบสังเกตหลายร้านแล้ว เขาไปถามราคา แต่ว่าเขาไม่ตามนะ ขอลดอะไรเงี้ย ขอลดเกินไปเขาก็ไม่ตามนะคะ อ้าวเนาะ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้านะคะ
你好，T 恤刀，这个还可以。
ตรงนี้ไง ที่เขามาถ่ายรูปกันนะคะ วิวตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวโบขอเซลฟี่ก่อน ตรงนี้นะคะ ที่เขาเป็นมุมยอดฮิตถ่ายรูปกันนะคะ นี่นะ มุมยอดฮิตนะคะ ที่เขามาถ่ายรูปกัน โอเค เดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะคะ ชื่อ เอลอาซา มัสยิด เอลอาซา นะคะ เดิน สิบห้า นาทีนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินไปโผล่ตรงมุมไหนนะคะ โอ้ทางนี้นักท่องเที่ยวก็เดินไปเยอะนะคะ มันเป็นถนน street อ๋อสาย art นะ แต่เราจะไปไหนก่อนมัสยิดก่อนปะเพราะว่าน่าจะเป็นมัสยิดข้างหน้านะคะ แต่ว่าเราข้ามไปไม่ได้นอกจากเดินอ้อม เดินอ้อมสิบห้านาที ไกลอยู่นะ เพราะว่าโบจะไม่ไปถึงละ ขอมองดูอยู่ไกลๆนะ มันมันไกลอ่ะ ทุกคน มันต้องเดินไกลมากเลยอ่ะ โบเห็นคนรอดตรงนั้นว่ะ ขอรอดแบบเขาได้ไหม <laughs> โชคดีที่เราลอดรูไม่ต้องเดินไกลนะคะ Hello yes อ่ะ next door Okay Okay walk here. ร้อนแบบคนละลายได้ <laughs> ร้อนมาก ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบหก องศานะคะ จะเที่ยงแล้วนะคะ ต้องถอดรองเท้านะคะ เราต้องโพกหัวด้วยนะคะ
On peut laisser ces chaussures ici et on peut regarder avec.
โอเคเอารองเท้าไว้ข้างในนะคะ Thank you.
เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเข้าไปข้างใน เป็นชุดแบบสำเร็จรูปเลย โอ๊ย ตกใจหมดเลย เด็กน้อยนี่มาทุบหลังโป๊ก
أنا امسك امسك امسك
No, I'm okay.
امسك
I'm okay.
امسك امسك
I'm okay. Thank you.
امسك.
I'm going. Bye bye.
استنى بقى،
Bye bye. No, thank you.
استنى بقى عشان ما امشي.
Thank you. Yes. Thank you. <laughs> เด็กน้อยมาแย่งกล้อง เมื่อกี้เด็กน้อยจะมาแย่งกล้องเรา ผมหาแว่นตาไม่เจอนะคะตอนนี้ตาบอดแล้ว ขาวมากเลยอะ นี่เป็นทางที่เราเข้ามานะคะ ผมมองไม่เห็นอะไรใครแล้วเนี่ย ตาโบ เหมือนแบบคนเขาก็มานั่งแบบ สงบเสงี่ยมนะคะ อ่านหนังสือกัน อยากถ่ายรูป อยากถ่ายรูปมุมนี้อ่ะ ตอนนี้โบก็เรียกรถ เอ่อ มอเตอร์ไซค์ Uber นะคะ มารับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไป เอ่อ มัสยิดมูฮัมเหม็ดอาลีกันนะคะ ก็ใช้บริการรถสกูตเตอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้โบซื้อน้ำนะคะ ขวดหนึ่งสิบบาท เพราะโบมีแต่แบงค์ใหญ่ไง เอาแบงค์ห้าสิบซื้อน้ำนะ รอรถนะคะ เมื่อกี้มอไซค์ไปจอดฝั่งนู้นเฉย ฮะ Yes. อะไรแล้วเนี่ย ไปมาส่งเราไกลจัง เข้าทางไหน เหนื่อยมากเลยอะ ร้อน เดี๋ยวขากลับเรานั่งรถแอร์ <laughs> ผมไม่ไหวแล้ว ขากลับนั่งรถแอร์ห้าสิบบาท หรือหกสิบบาทนะคะ ประมาณนี้ ขึ้นข้างบนนะคะ ไต่เนินเขาขึ้นไป โอ้ ต้องเดิน เดินอีกไกลเลยนะคะ นะ เขาคงไม่ให้รถเอารถขับขึ้นไปนะคะ เหนื่อยเหลือเกินชีวิต โอเค เดี๋ยวโบค่อยถ่ายตอนเราไปถึงด้านในกันก่อนนะคะ ทางเข้านะ ซื้อตั๋วตรงไหนอะซื้อตั๋วตรงนี้หรือเปล่าอ๋อ inside เข้าไปข้างในนะคะ ซื้อตั๋ว thank you ก็ซื้อตั๋วเข้าด้านในมาแล้วนะคะ ราคาตั๋ว สี่ร้อยห้าสิบ อียิปต์พาวนะ โอเค เดี๋ยวสแกนกระเป๋าก่อน thank you เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ดีนะไม่ค่อยมีแดดอะแต่มันก็ยังร้อนอยู่นะคะ แต่แบบไม่โดนแดดแผดเผามากไง ครึ้มๆนะคะวันนี้
أنا مش عارف أنا.
เขามีบริการถ่ายรูปสตูดิโอด้วยนะคะ แต่งชุดเป็นสาวอียิปต์ถ่ายรูป
Hello.
โอ้
Photo Egyptian costume, the Cleopatra, the Bedouino.
hello
Thank you. Have a nice day.
thank you. ก็ถามราคาเขานะคะ ก็ใครอยากถ่ายรูปแต่งตัวนะ ราคา ห้า ดอลลาร์นะคะ ต่อหนึ่งรูปนะโบคิดว่า แต่เขาอาจจะใจดีแถมให้อีก หรือไม่ก็คิดตังค์เพิ่มอีกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ว้าว นี่นะคะ มัสยิดโมฮัมหมัดอาลี เดี๋ยวโบขอถ่ายรูปด้านหน้านี้ก่อนนะ ตรงนี้ แดดมาอีกแล้วจ้า เออ sorry, can you go one photo for me?
Of course.
Thank you so much.
One, two, and three. Excellent.
Thank you, thank you.
Please, you want? Ready?
ว้าว ดูมุมนี้ดิ สุดยอด ทุกคน มันแบบ มันอลังการมากเลยอ่ะ ดูสิ มุมแบบถ่ายรูปสวยมากนะคะ
Good morning.
Hello.
Cover shoes.
ฮะ
Enter mosque.
What is it?
You want to go to inside?
Uh, yeah.
You want to take off shoes, keep in hand or buying cover shoes? Same this. Cover shoes in extra charging.
Uh, I can I can take.
Okay, take off shoes, please.
โอเค ต้องถอดรองเท้านะคะ เขามีถุงครอบรองเท้าให้ด้วยนะ ใจกลางเขาก็โล่งๆแบบนี้เลยนะคะ เสาที่เราเห็นจากด้านหน้าเนาะ เสาคู่นะคะ ซ้ายขวา ประมาณนี้ อ๋อ โบนึกว่าต้องโพกหัวด้วยนะ ไม่ต้องโพกหัวก็เข้าได้นะคะ ก็ดีอย่าง ตอนนี้เราก็จบที่สุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปเรียก Uber กลับโรงแรมนะคะ ไปนอนตากแอร์เย็นฉ่ำๆ นี่ทางออกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม เห็นคนเดินมากันทางออกหรือเปล่า National Military Museum มันเป็นอีกที่หนึ่งแล้วอะคงต้องเดินกลับทางเก่านะคะ แล้วเราเดินไปทางนี้ดู Hello. Oh, sorry. Uh, it's okay. Thank you. Thank you so much. โอเค เพราะว่าโบกลับดีกว่าโบร้อนมากแล้ว ขี้เกียจเดินแล้วนะคะ กลับดีกว่า ไป
Very nice.
<laughs> Yes, nice. โบก็นั่ง Uber มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปกินอันนี้กัน ร้านนั้น ร้านขายเคบับ ข้ามได้เปล่าข้ามไม่ได้หรอก นี่แหละข้ามตามเขาเลย ข้ามตามตาคนนี้แต่เขาโดนชน เขาเขาโดนชนก่อนเรา ไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง กินอะไรดี เอ่อ one beef
One beef roll.
อ่า wrap yes
Large and X large.
take away
Okay, large and X large.
เอ่อ large
Large and X.
large large
one hundred five. one hundred five.
take away อะ
Inside, okay.
โอเค ฮะ
Hello sir, can I help you?
Take away.
Take away? You need sandwich or no?
Yes. ฮะ
You need sandwich?
ฮะ
You need sandwich roll? Sandwich roll beef?
Beef, yes, beef.
Wait five minutes.
โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะห้านาที ราคาหนึ่งร้อยห้าอียิปต์พาวนะคะ ไปดูเมนูเขามีอะไรบ้างนะคะ เออ ไก่ทอดกรอบชุบแป้งทอดก็น่ากินนะสองร้อยสิบห้า น่ากินหมดเลยนะ ข้าวหน้าหน้าไก่นะคะก็น่ากินสองร้อยยี่สิบข้างบน โบก็ยืนไปเถอะเขาไม่พูดภาษาอังกฤษนะ ได้แล้วนะคะ ไป ก็ เราจะเดินกลับโรงแรมแล้วนะคะ เดินสิบนาที เอาแหละทุกคนโบก็ หมดแรงแล้วนะคะ กลับมา ถึงห้องโบก็หมดแรงพอดีเลยกับทริปนี้หมดแบบแบตเตอรี่หมดเลยอะหมดหลอดนะคะ นะ ก็ ไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าโบเหลือเงินเท่าไหร่นะ จากแรกมาสองร้อยห้าสิบยูโรนะคะสองร้อยห้าสิบยูโรจากวันแรกที่เรามาถึงอะ จะเหลือเท่าไหร่ เบ็ดเสร็จก็เลยเหลือ สองพันหกร้อย อียิปต์พาวนะคะ โบคำนวณแล้ว สองพันหกร้อย มันจะแลกได้ประมาณ ห้าสิบ ยูโรนะคะ แต่โบว่าอาจจะได้ไม่ครบ เขาอาจจะหักค่าส่วนต่างค่าธรรมเนียมนะคะ ก็โอเคนะคะ โบถือว่าจะเอาเป็นค่าห้องอะโบตั้งใจจะจ่ายค่าห้องที่ลักซอร์คืนที่แพงที่สุดอะแต่โบต้องจ่ายการ์ดไงเขาให้จ่ายการ์ด นะคะ โบก็จะเอาไปใส่บัญชีคืนไว้นะคะ จะได้คำนวณถูกเนาะ สรุปอินเทอร์เน็ตด้วย อินเทอร์เน็ตนะคะ โบซื้อมา สิบเอ็ด จี บี สนามบินสฟิงค์นะคะ เขามีแค่ของ V บริษัทซิมการ์ด V นะคะ แค่นั้นซื้อมาในราคา สิบ ดอลลาร์ สิบ ยูโร เท่ากันหมดนะคะ จะ สิบ ดอลลาร์ สิบ ยูโร ก็คือ สิบเอ็ด จี บี เนี่ย ณ ปัจจุบันโบก็ยังใช้ได้อยู่ โบเริ่มใช้ซิมการ์ดเนี่ยวันที่สามนะคะ วันที่ศูนย์มาถึงสนามบินโบไม่นับเลยนะ วันที่หนึ่งกับวันที่สองเนี่ยโบใช้เป็น eSIM นะคะ โบซื้อ eSIM มาเผื่อไว้ในแบบฉุกเฉินอย่างเงี้ย ซื้อมาในขนาด สอง จี บี นะคะ ราคา สิบ ยูโร ซึ่งก็แพงนะ โบก็ใช้จนมันหมด จน eSIM หมดนะคะ วันที่สามโบก็เปลี่ยนซิมการ์ด อินเทอร์เน็ต สิบเอ็ด จี บี นะคะ ก็ใช้มาจนถึงวันนี้นะคะ ก็ยังโอเค โบก็ใช้อะไรบ้าง ใช้ดู map ใช้เรียกรถนะคะ ใช้วิดีโอคอลอันนี้สำคัญมาก โบคอลกับแม่โบกับพี่มากตลอดเวลา <laughs> ไม่ได้ดูวิดีโอเลยโบ ไม่ได้ดูวิดีโอเลยนะคะ เพราะว่าโบเอาไว้ใช้แค่สำคัญ นอกจากว่าโบจะดาวน์โหลดแบบออฟไลน์เอาไว้ อืม ถ้าอยากดูวิดีโออะไรอย่างเงี้ย โบจะดาวน์โหลดใน YouTube อะค่ะ ใน YouTube นะคะ มันจะมีดาวน์โหลดออฟไลน์เนาะ โบก็ดาวน์โหลดเอาไว้ เอาไว้ดูเวลาปิดเน็ตนะคะ จะได้ไม่เปลือง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้โบเดินทางโดยสวัสดิภาพ คืนนี้นะคะ คลิปหน้าโบจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย